คุณเคยไหม ยิ่งรักยิ่งทุ่มยิ่งยอม เขากลับยิ่งทำร้าย ยิ่งอภัยยิ่งอดทน เขากลับยิ่งทำตัวเลวลงทุกวัน จนคุณเริ่มถามตัวเองว่า ความรักของเรามันไม่มีค่าเลยหรือ การเป็นคนดีมันแปลว่าโดนเหยียบใช่ไหม และบางครั้งคุณก็ร้องไห้คนเดียวในมุมเงียบๆ เจ็บจนไม่รู้จะไปต่อยังไง ในคลิปนี้ ผมจะพาคุณไปรู้จักกับ7คำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ช่วยให้คุณหยุดยอมแบบไร้ค่า และเปลี่ยนตัวเองให้นิ่งสงบแต่ทรงพลัง จนคนที่เคยทำร้ายคุณต้องสะเตือนใจเอง โดยที่คุณไม่ต้องแม้แต่พูดอะไร ถ้าคุณเคยถูกนอกใจ เคยอดทนกับคนที่ไม่เห็นคุณค่า คลิปนี้จะเปลี่ยนมุมมองของคุณ และทำให้คุณกลับมารักตัวเองอย่างสง่างามอีกครั้ง อย่าเพิ่งตัดสินใจเลิก อย่าเพิ่งตัดสินใจร้องไห้ จนกว่าคุณจะได้ฟังคลิปนี้จนจบ 1. การยอมที่มากเกินจนอีกฝ่ายไม่เกรงใจไม่ใช่เมตตาแต่เป็นการส่งเสริมกรรมเขา ในพระพุทธศาสนาเมตตาเป็นธรรมะประเสริฐที่ช่วยให้คนอยู่ร่วมกันอย่างสงบ แต่เมตตาไม่ใช่การยอมให้ใครทำชั่ว โดยไม่เตือนไม่ใช่การทนยอมจนตนเองทุกข์ และอีกฝ่ายได้ใจไปทำผิดซ้ำๆ ในความรักหากเรายอมแฟนทุกอย่างไม่กล้าขัดไม่กล้าพูดไม่กล้าแสดงความรู้สึกแม้เขาจะผิดอย่างชัดเจน เขาจะเริ่มเคยตัว และตีความว่าคุณยอมได้ทุกอย่าง นานวันเข้าความเคารพจะค่อยๆหายไป ความถือตัวจะเพิ่มขึ้นและวันหนึ่ง เขาอาจมีกิ๊กมีชู้อย่างไม่เกรงใจใดๆ การยอมในสิ่งที่ไม่ควรยอมคือการให้อภัยที่บิดเบือนธรรมะ เพราะการให้อภัยในสิ่งที่ผิดซ้ำๆคือการผลักเขาลงเวไม่ใช่ช่วยให้เขาขึ้นจากหลุม นิ่งอย่างมีพลังไม่ใช่นิ่งอย่างอ่อนแอ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรามีขันติความอดทน แต่ไม่ได้ให้เรายอมเป็นทาสความผิดของใคร ท่านสอนว่าให้เรารู้เท่าทันอารมณ์ตนไม่โกรธไม่หลงไม่ฟูมฟาย แต่ในขณะเดียวกัน เราต้องรู้จักนิ่งอย่างมีพลัง เพื่อให้เขารู้ว่าความดีของเราไม่ได้โง่ไม่ได้ไร้สติ นิ่งที่ไม่ใช่เงียบ แต่เป็นความเงียบที่มีแรงสะท้อน เป็นเงียบที่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกถึงความเย็นชาความห่างความแปลกไป ไม่ต้องพูดคำด่าไม่ต้องประชดประชัน แต่ใช้การถอนตัวทางใจชั่วคราวเพื่อให้เขาได้เห็นเงาของตัวเองชัดขึ้น เมื่อเขาไม่เห็นค่าจงอย่าประกาศคุณค่าของตัวเอง แต่จงถอยเพื่อให้เขารู้สึกหายไปเอง บางครั้ง การบอกว่าเราเจ็บก็แค่ทำให้เขารำคาญ การเตือนว่าเขาผิดก็แค่ทำให้เขาหาข้ออ้างเถียง แต่การถอยออกมาอย่างเงียบๆ เป็นวิธีเดียวที่ทำให้เขาเริ่มคิดได้โดยไม่ต้องมีคำพูด เมื่อเขาเริ่มไม่แน่ใจว่าคุณยังรักหรือไม่ เมื่อเขารู้สึกว่าคุณนิ่งแปลกไป เมื่อเขาเริ่มรู้สึกว่าเขากำลังจะเสียอะไรบางอย่าง ความรู้สึกผิดและความกลัวการสูญเสียจะเริ่มกัดกินใจเขาเอง ตัวอย่างจริง การยอมที่ทำให้คนรักกลายเป็นคนเย็นชา หญิงคนหนึ่งทนกับการที่แฟนแอบมีกิ๊กเพราะคิดว่าการเงียบคือเมตตา เธอยอมทนเธอไม่พูดอะไรเธออดทน สุดท้ายเขาเลยไม่รู้สึกผิดแม้แต่น้อย แต่เมื่อวันหนึ่งเธอเริ่มเงียบแบบเฉยชา ไม่ถามไม่ห่วงไม่แสดงอารมณ์ใดๆ เขากลับเริ่มร้อนรนโทรหาถามว่าเป็นอะไรทำไมเปลี่ยนไป เพราะความเฉยชานั้นไม่ได้มาจากความโง่ แต่มาจากการที่เธอเริ่มรู้คุณค่าตัวเอง หากการยอมของคุณทำให้เขากล้าทำชั่วมากขึ้นนั่นไม่ใช่ความดี แต่เป็นการเปิดประตูให้กรรมของเขาหนักขึ้น จงเรียนรู้ที่จะถอยอย่างมีศักดิ์ศรี จงนิ่งอย่างมีพลัง และปล่อยให้เขาได้เผชิญกับผลกรรมทางใจของตัวเอง นั่นแหละคือเมตตาที่แท้จริง
2.
ยิ่งแสดงความรักให้เขารู้ว่าเราทนได้เขาจะยิ่งผลักเราออกไปไกลจากหัวใจเขา ในบางครั้งคนเราเข้าใจผิดว่าความรักคือการอดทนได้ทุกอย่างเพื่อรักษาความสัมพันธ์ไว้ ยิ่งเขาทำผิดเรายิ่งแสดงความรักมากขึ้น ยิ่งเขาห่างเหินเรายิ่งพยายามเข้าใกล้ แต่คุณเคยรู้สึกไหม ยิ่งคุณยื้อเขากลับยิ่งเบื่อ ยิ่งคุณแสดงออกว่าคุณทนได้เขากลับมองว่าคุณไม่มีค่า ความรักที่ไม่รักษาตัวเอง คือความรักที่คนอื่นจะไม่รักษาเช่นกัน ธรรมะสอนว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงสอนให้เราไปรั้งใครไว้หากเขาเลือกเดินออกจากทางธรรม ในชีวิตคู่ก็เช่นกัน คุณไม่สามารถแบกรับความสัมพันธ์ไว้ฝ่ายเดียว ถ้ารักแล้วต้องเจ็บซ้ำๆ ถ้ารักแล้วเขาเอาความอดทนของคุณไปใช้เป็นใบอนุญาตทำชั่ว นั่นไม่ใช่รักที่ควรค่าแก่การรักษา แต่คือรักที่คุณควรถอยออกมาดูตัวเองว่า ฉันรักเขามากกว่าเคารพตัวเองหรือเปล่า ลองฟังเรื่องนี้ ถ้าใช่ตัวคุณจงเริ่มตื่นขึ้นตอนนี้เลย คุณเป็นผู้หญิงที่รักเขามาก เขาเริ่มเปลี่ยนไป คุยน้อยลงห่างเหินขึ้นหงุดหงิดใส่คุณบ่อย คุณสงสัยแต่คุณไม่กล้าถาม เพราะกลัวเขารำคาญกลัวเขาทิ้งไป คุณเลยแสดงความรักมากขึ้น เอาใจเขามากขึ้น ทนแม้รู้ว่าเขากำลังมีกิ๊ก ร้องให้คนเดียวแต่อยู่ต่อ เงียบทุกอย่างเพราะคิดว่าเขาจะเห็นใจ แต่เขากลับเฉยชา ไม่เคยรู้สึกผิด ไม่เคยหันมามองน้ำตาคุณ เพราะเขารู้ว่ายังไงคุณก็อยู่ คุณกลายเป็นคนรักที่ไม่มีพลัง คุณกลายเป็นของตายที่เขาไม่กลัวเสีย เพราะคุณแสดงให้เขาเห็นว่าคุณทนได้ทุกอย่าง เมตตาตัวเอง คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงเขา พระพุทธเจ้าสอนว่า เมตตาต้องเริ่มจากตนเองก่อน เพราะคนที่ไม่เมตตาตัวเองย่อมยอมให้ผู้อื่นทำลายจิตใจตนเองโดยไม่รู้ตัว การที่คุณยอมเจ็บซ้ำๆเพื่อประคองรัก คือการปล่อยให้กรรมของเขาหนักขึ้น และคุณก็กลายเป็นผู้สนับสนุนการทำชั่วของเขาโดยไม่รู้ตัว จงหยุด หยุดยื้อ หยุดแสดงความรักกับคนที่ไม่เห็นค่า หยุดคิดว่าการทนคือทางเดียว แล้วจงเฉยอย่างมีศักดิ์ศรี ถอยห่างอย่างมีพลัง ให้เขาได้เผชิญความว่างเปล่าที่คุณเคยเติมเต็ม แล้วคุณจะเห็นว่าความนิ่งของคุณมันทำให้เขาปวดใจตัวเองได้มากกว่าคำพูดหรือการร้องไห้ใดๆ จงไม่ใช่คนที่รักจนลืมรักตัวเอง อย่าคิดว่าเขาจะซาบซึ้งในความอดทนของคุณเสมอ หากคุณต้องการให้เขารู้ว่าคุณมีค่า คุณต้องเริ่มจากหยุดยื่นหัวใจให้เขาย่ำซ้ำ เมื่อคุณกล้าเฉย เมื่อคุณกล้านิ่ง เขาจะเริ่มร้อนและรู้สึกเสียสิ่งสำคัญที่เขามองข้ามไป แล้ววันนั้นเขาจะปวดใจเพราะความเฉยชาของคุณ ไม่ใช่เพราะคุณร้องไห้อีกต่อไป 3. อย่าคิดว่ายอมเงียบแล้วเขาจะสำนึกเสมอบางทีต้องเฉยแบบไม่กลับไปเหมือนเดิมเขาจึงจะรู้สึกเจ็บปวด คนส่วนใหญ่ที่โดนคนรักนอกใจมักใช้วิธีเงียบ เงียบเพื่อรักษาความสัมพันธ์ เงียบเพื่อให้เขากลับมา แต่การเงียบแบบอ่อนแอนั้นต่างจากการเฉยแบบเข้มแข็ง พระพุทธเจ้าสอนไว้ว่า วจีสุจริตความสุจริตในวาจาคือพูดด้วยสติ และรู้ว่าเมื่อไรควรพูดเมื่อไรควรนิ่ง การนิ่งที่แท้จริงต้องมีพลังภายในไม่ใช่นิ่งเพราะกลัวเสีย ลองฟังเรื่องนี้ แล้วถามใจตัวเองว่าใช่ฉันหรือเปล่า เขาทำผิดซ้ำ คุณจับได้ว่าเขามีคนอื่น คุณไม่พูดอะไร เพราะคุณคิดว่าถ้าเงียบเขาจะรู้สึกผิดเอง คุณหวังว่าวันหนึ่งเขาจะกลับมา แต่วันนั้นไม่เคยมา มีแต่คุณที่จมอยู่กับความรู้สึกแย่ของตัวเอง เขากลับไม่รู้สึกผิดใดๆ เขายิ่งได้ใจ คุณยิ่งทุกข์ สุดท้ายคุณถามตัวเองว่า ฉันเงียบเพื่ออะไร เฉยแบบมีพลัง คือเฉยเพื่อปกป้องคุณค่าของตัวเองไม่ใช่เพื่อให้เขากลับมา พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ชัดเจนว่า ธรรมะรักษาผู้ประพฤติธรรม คุณจึงต้องทำในสิ่งที่เป็นธรรมกับตัวเองก่อน คือไม่ปล่อยให้ตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีความเคารพเกิดขึ้น การที่เขานอกใจแล้วคุณเงียบ คือคุณให้อภัย แต่ถ้าหลังจากนั้นเขาไม่สำนึก คุณยังอยู่เหมือนเดิม ยังให้เขาทำเหมือนเดิม นั่นคือคุณกำลังส่งสัญญาณว่า ทำอีกก็ได้ฉันจะอยู่กับเธออยู่ดี นี่ไม่ใช่เมตตา นี่คือการทำร้ายตัวเองในนามของความรัก ทางออกคือนิ่งที่เด็ดขาด ไม่ใช่เงียบที่อ่อนแอ จงเปลี่ยนความเงียบแบบเดิมเป็นความนิ่งที่มีกำแพง พูดน้อยลงแต่ความคิดต้องแน่นขึ้น ไม่ต้องอธิบายความเจ็บ แต่แสดงออกด้วยการเว้นระยะ ไม่ต้องประชด แค่ไม่กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม ให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันมีผลกระทบ และคุณจะไม่ทนกับพฤติกรรมเดิมอีกต่อไป เมื่อคุณนิ่งอย่างมีพลัง คุณจะรู้ว่า ความเงียบที่มีศักดิ์ศรีนั้นดังกว่าคำพูดใด ๆ และทำให้คนที่ทำผิดต่อคุณร้อนใจได้มากกว่าการต่อว่า บางคนไม่รู้สึกผิดจนกว่าคุณจะหายไปจากชีวิตเขา ใช่ครับบางคนไม่เห็นค่าตอนที่คุณอยู่ แต่จะเริ่มปวดใจเมื่อคุณไม่อยู่เหมือนเดิม เฉยแบบสงบ ไม่โกรธไม่ด่า ไม่ประชดไม่ตัดพ้อ แต่ไม่กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม นั่นคือบทเรียนที่เขาจะจำ และแม้เขาจะไม่กลับมา แต่คุณจะกลายเป็นคนที่เคารพตัวเองมากขึ้น แข็งแกร่งขึ้น และไม่ยอมให้ใครมาทำให้คุณไร้ค่าอีก อย่าเงียบเพียงเพราะคุณกลัวจะเสียเขา จงเงียบเพราะคุณไม่ต้องการเสียตัวเองอีกต่อไป เมื่อคุณไม่อ้อนวอน ไม่ขอร้อง ไม่ตามไม่โกรธ แต่ทำตัวนิ่งและเด็ดขาด คนที่ทำผิดจะรู้สึกเจ็บลึกที่สุด เพราะเขาเห็นว่าคุณไม่ได้เป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว และนั่นแหละคือการลงโทษที่กรรมสอนเขาเองโดยไม่ต้องพูดอะไรเลย 4. อย่าทำตัวเหมือนเป็นเหยื่อที่รอการไถ่โทษ แต่จงเป็นคนที่เลือกได้ว่าจะอยู่หรือไป เวลารักใครสักคนมาก โดยเฉพาะคนที่เราคบเป็นแฟนเป็นสามีหรือภรรยา เมื่อเขาทำผิดเช่นมีคนอื่นแอบคุยกับคนอื่นหรือทรยศความไว้ใจ เรามักจะกลายเป็นผู้รอคอยคำขอโทษ เราหวังว่าเขาจะรู้สึกผิด จะสำนึก จะกลับมารักเราเหมือนเดิม แต่ในความเป็นจริง การรอคอยนั้นมักจบลงด้วยความเจ็บลึก เพราะคนที่ทำผิดมักไม่ได้รู้สึกผิดเท่ากับที่เราคาดหวัง เขารู้ว่าเรายังอยู่ เขารู้ว่าเรารอ เขารู้ว่ายังไงเธอก็ไม่ไปไหน และนั่นแหละคือกับดักของความรักที่เราผูกไว้กับความอ่อนแอของตัวเอง คำสอนของพระพุทธเจ้าที่สำคัญในข้อนี้คืออตตาหิโอตโน นาโถ แปลว่า ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ท่านไม่ได้บอกว่า ตนจงเป็นทาสของความรัก หรือตนจงรอให้เขากลับใจแล้วค่อยมีค่ากับชีวิตตัวเอง ไม่ใช่เลย พระพุทธเจ้าสอนให้เรารู้ว่า ความสุขความเคารพในตนและศักดิ์ศรี ต้องเริ่มจากการเป็นผู้เลือกไม่ใช่เหยื่อ ลองนึกภาพตามนี้ คุณถูกนอกใจ แต่คุณยังอยู่ เขาทำผิดแต่คุณยังทำดีเหมือนเดิม เขาเย็นชาแต่คุณยังตามหาเขาทุกวัน เขาโกหกแต่คุณยังรอคำอธิบาย ทุกอย่างในชีวิตคุณขึ้นอยู่กับว่าเขาจะเปลี่ยนไหม คำถามคือ แล้วชีวิตคุณอยู่ในมือใคร การรักคนอื่นไม่ใช่การสูญเสียการควบคุมชีวิตตัวเอง คุณสามารถรักได้ แต่ต้องไม่หลง คุณสามารถให้อภัยได้ แต่ต้องไม่ยอมให้เขาเหยียบซ้ำ คุณสามารถหวังได้ แต่ต้องไม่หมดค่าเพราะการรอ การเป็นผู้เลือกคือการกลับมายืนในจุดที่มีอำนาจใจของตัวเอง เมื่อคุณยืนในจุดที่คุณเลือกได้ คุณจะไม่รอให้เขามาขอโทษ คุณจะไม่รอให้เขากลับมา คุณจะเลือกว่า ฉันควรอยู่กับคนแบบนี้หรือเปล่า ฉันควรให้ชีวิตฉันผูกกับคนที่ไม่มีความซื่อสัตย์ไหม ฉันควรยอมเพื่อให้ความรักรอดหรือฉันควรหยุดเพื่อให้ตัวเองรอด คำถามเหล่านี้จะพาคุณพ้นจากกับดักของการเป็นเหยื่อ และทำให้คุณกลายเป็นผู้ถือชะตาของตัวเองอย่างแท้จริง นิ่งสงบแต่ไม่ยอมถูกลดคุณค่า คุณไม่ต้องด่า ไม่ต้องโวยวาย ไม่ต้องตีโพยตีพาย เพียงแค่คุณแสดงออกว่า ฉันจะไม่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ทำร้ายศักดิ์ศรีตัวเอง นั่นแหละคือความแข็งแกร่งที่น่ากลัวที่สุดในสายตาของคนที่เคยทำผิด เขาจะเริ่มตั้งคำถามว่า ครั้งนี้เธอจะไปจริงหรือเปล่า เธอไม่อ้อนวอนเลยเหรอ เธอเปลี่ยนไปแล้วจริงๆเหรอ และเขาจะเริ่มกลัวว่าจะสูญเสียคุณไปจริงๆ อย่ารอคำขอโทษจากคนที่ไม่เคยสำนึก อย่าฝืนอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีแต่การทรยศ อย่าทำตัวเหมือนคนที่ไม่มีทางเลือก เพราะพระพุทธเจ้าบอกไว้แล้วว่า ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน คุณมีสิทธิ์เลือก คุณมีคุณค่า คุณมีศักดิ์ศรี และคุณมีพลังมากพอที่จะบอกว่า ถ้าเขาไม่เห็นค่า ฉันก็จะไม่อยู่ให้เขาลดค่าฉันอีกต่อไป 5. อย่าดิ้นรนพิสูจน์ตัวเองกับคนที่ทำผิดกับเรา แต่จงปล่อยให้กรรมของเขาสอนเขาแทน ในวันที่คุณรู้ว่าแฟนของคุณนอกใจ หรือมีพฤติกรรมที่ทำให้คุณเจ็บ คุณอาจจะเริ่มโทษตัวเองว่า ฉันยังดีไม่พอใช่ไหม ฉันผิดอะไรเขาถึงไปมีคนอื่น ฉันควรจะทำยังไงให้เขากลับมาเห็นค่า แต่สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ คือการดิ้นรนพิสูจน์คุณค่าของตัวเองกับคนที่ทำผิดกับคุณ และมันคือกับดักทางจิตใจที่ทำให้คุณยิ่งเจ็บยิ่งเหนื่อย และยิ่งรู้สึกด้อยค่า ในคำสอนของพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงสอนชัดเจนว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม แปลว่า คนที่ทำผิดกับคุณ ไม่ใช่หน้าที่ของคุณที่จะไปลงโทษเขา ไม่ใช่หน้าที่ของคุณที่จะพยายามทำดีมากขึ้นเพื่อให้เขาเปลี่ยน ไม่ใช่หน้าที่ของคุณที่จะอดทนให้เขารู้สึกผิดแล้วสำนึกได้ หน้าที่ของคุณคือการวางจิตให้สงบปล่อยวาง และกลับมารักษาใจตัวเอง ลองฟังเสียงในใจของคุณ คุณอาจกำลังคิดว่า ถ้าเขาเห็นฉันดีขึ้นเขาอาจจะกลับมา ถ้าฉันให้อภัยเขาจะเลิกกับคนนั้น และกลับมารักฉันเหมือนเดิม ฉันต้องดีกว่านี้ ต้องผอมกว่านี้ ต้องเอาใจมากกว่านี้ เขาจะได้เห็นค่าฉัน แต่ความจริงก็คือ คุณกำลังเอาความรู้สึกผิดของเขามาแบกไว้บนบ่าของคุณเอง และมันไม่ใช่ภาระของคุณเลย คนที่ทำผิดต้องเจอผลของการกระทำของตัวเอง พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้เราทน เพื่อให้เขารู้สึกผิด แต่สอนให้เราเข้าใจว่า ผลของกรรมจะทำงานเอง โดยไม่ต้องมีใครไปจัดการ ถ้าเขาทำผิดต่อความรัก โกหกคุณ แอบคบซ้อน หักหลังความไว้ใจ สิ่งที่เขาจะได้ไม่ใช่ความสุข แต่คือความวุ่นวายความระแวงและความแตกสลายที่เขาเรียกเข้ามาในชีวิตตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องแสดงให้เขาเห็นว่าคุณดีกว่าใคร เพราะแค่คุณนิ่ง แค่คุณไม่ตอบโต้ แค่คุณวางใจอย่างคนที่รู้ว่า ฉันไม่ได้มีค่าแค่จากสายตาเขา แต่ฉันมีค่าจากความสัตย์ซื่อความมั่นคง และความไม่ตอบสนองต่อความชั่ว นั่นคือพลังที่ยิ่งใหญ่กว่า และนั่นคือสิ่งที่กรรมของเขาจะสะท้อนกลับไปหาเขาเอง การนิ่งไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือพลังของผู้ที่มีสติ เมื่อคุณไม่โต้เถียง ไม่พยายามให้เขาเข้าใจ ไม่วิ่งตามเพื่อขอความยุติธรรมจากคนที่ไม่เคยคิดยุติธรรมกับคุณ คุณกำลังใช้ธรรมะของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง คุณไม่ได้ล้ม คุณกำลังถอนตัวออกจากสนามรบของคนที่ใช้ตัณหานำทางชีวิต คุณแค่เลือกทางที่สงบกว่าและสูงกว่า ลองคิดแบบนี้ เขาอาจจะมีความสุขกับสิ่งใหม่ มีคนใหม่ โลกใหม่ แต่ความจริงคือ เขากำลังเริ่มนับหนึ่งกับกรรมชุดใหม่ กรรมที่มีรากฐานมาจากการทรยศ การโกหก การเอาความรักคนอื่นไปเหยียบ และวันหนึ่งสิ่งเหล่านี้จะย้อนกลับมาทำให้เขาเจ็บในจุดเดียวกับที่เขาเคยทำคนอื่นเจ็บ ไม่ใช่เพราะคุณอาฆาต แต่เพราะธรรมะสอนว่ากรรมตามส่ง เสมอ เลิกวิ่งตามคำอธิบายจากคนที่ไม่มีหัวใจ เลิกพยายามทำให้คนที่เคยหักหลังมองเห็นค่าคุณ เลิกดิ้นรนเพื่อพิสูจน์ว่าคุณยังคู่ควร และจงนิ่งจงเงียบจงใช้ธรรมะวางใจ เพราะยิ่งคุณนิ่งเขายิ่งรู้สึก เพราะยิ่งคุณเงียบเขายิ่งสะท้อนใจ และเพราะยิ่งคุณไม่ตอบโต้อย่างผู้มีธรรมะ เขาจะยิ่งโดนกรรมที่เขาสร้างเล่นงานตัวเองอย่างเงียบๆแต่ทรงพลัง 6. ยิ่งคุณเงียบเขายิ่งสะท้อนใจความนิ่งคือกระจกเงาที่แรงกว่าคำพูด ในความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดเพราะการถูกหักหลัง คุณอาจจะเคยใช้ทุกวิถีทางแล้ว โกรธก็แล้วด่าก็แล้วร้องไห้ก็แล้วอ้อนวอนก็แล้ว แต่เขากลับไม่รู้สึกผิดแม้แต่น้อย เพราะทุกการตอบโต้ของคุณคือการให้ความสำคัญกับเขา แต่รู้ไหมว่าสิ่งที่ทรงพลังที่สุดที่คุณทำได้ในตอนนี้คือความเงียบ ไม่ใช่เงียบแบบอึดอัด แต่คือเงียบอย่างคนที่ไม่เห็นคุณค่าของคำอธิบายจากคนที่ไม่มีความจริงใจ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ใดอดกลั้นโทสะได้เหมือนหยุดรถที่แล่นอยู่ด้วยกำลังผู้นั้นชื่อว่าเป็นนักรบผู้กล้า ไม่ใช่คนที่ด่าตอบทันทีคือเข้มแข็ง ไม่ใช่คนที่แฉกลับถึงจะได้ชัยชนะ แต่คือคนที่วางจิตให้นิ่งไม่หวั่นไหวต่อสิ่งยั่วยุ เพราะความนิ่งนั้นทำให้ฝ่ายตรงข้ามเริ่มได้ยินเสียงของความเงียบในหัวใจตนเอง เงียบให้เป็น แล้วคุณจะเห็นพลังของมัน สมมติว่าแฟนของคุณทำผิด แอบมีคนอื่น คุณจับได้เขาอาจจะเถียงโทษคุณพลิกสถานการณ์ คุณโกรธมากอยากพูดอยากอธิบาย แต่คุณเลือกเงียบ ไม่พูดไม่ถามไม่ต่อปากไม่ดราม่า แค่เก็บของออกมาเงียบๆ แค่ไม่ตอบไลน์ไม่รับสายไม่พยายามอธิบายความรู้สึก เชื่อไหมว่าคนทำผิดจะเริ่มรู้สึกว่า ทำไมเขาไม่พูดอะไรเลย หรือเขาไม่แคร์แล้วจริงๆ หรือเขาเริ่มรู้ว่าเราไม่มีค่าพอให้เขาสู้เพื่อ เมื่อคุณเงียบคุณไม่ได้หายไป แต่คุณกำลังใช้เงียบเป็นอาวุธที่สะเตือนใจที่สุด ยิ่งกว่าเสียงตะโกน ยิ่งกว่าโพสต์ประชด ยิ่งกว่าคำต่อว่าใดๆ ความเงียบที่มาจากคนที่มีธรรมะไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือความเมตตาต่อตัวเอง เพราะคนที่รู้ว่า เราไม่มีหน้าที่ต้องเยียวยาความผิดของคนอื่นด้วยน้ำตาของตัวเอง คือคนที่กำลังตื่นรู้ในทางธรรม คุณเงียบ เพราะคุณไม่อยากยืดความเจ็บให้นาน คุณเงียบ เพราะคุณไม่ต้องการให้ความดีของคุณถูกรูดลงต่ำด้วยอารมณ์ชั่ววูบ คุณเงียบ เพราะคุณรู้ว่ากรรมจะทำหน้าที่ของมันได้ดีกว่าคำพูดใดๆที่คุณอาจเผลอหลุดไป คนที่เคยคิดว่าคุณเป็นของตายจะเริ่มเจ็บปวดเมื่อคุณเงียบ เมื่อคุณเงียบอย่างสงบไม่ตอบโต้อย่างมีวุฒิภาวะ ไม่ใช่เพราะคุณยอมแพ้ แต่เพราะคุณเลือกแพ้เพื่อชนะในใจตัวเอง คุณไม่ได้แพ้ในเกมความรัก แต่คุณกำลังชนะในสนามธรรมะ และวันหนึ่งคนที่เคยคิดว่าเขาสำคัญกว่า จะรู้สึกไร้ค่าด้วยตัวเขาเอง เพราะคุณไม่เอาเขามาอยู่ในสายตาอีกแล้ว เสียงของกรรมมันเงียบแต่สะเตือนใจมากกว่าเสียงของคุณ เมื่อคุณหยุดพูด หยุดเรียกร้อง หยุดขอให้เขากลับมา หยุดอธิบายว่าคุณเจ็บแค่ไหน เขาจะเริ่มรู้สึกว่าเขากำลังเสียอะไรบางอย่างที่มีค่าจริงๆไป เสียงของความนิ่ง จะกระแทกใจคนทำผิดในวันที่เขาเงียบเหมือนคุณ และนั่นแหละ คือวันที่เขาจะเริ่มปวดใจเพราะตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องแสดงว่าเจ็บ ไม่ต้องโชว์ว่าเสียใจ ไม่ต้องเขียนโพสต์ประชดประชัน ไม่ต้องไล่ตามคนที่ละทิ้งคุณ แค่คุณนิ่ง นิ่งจากใจที่ไม่อยากแย่งความรับผิดชอบจากกรรม และปล่อยให้เงียบของคุณเป็นครูสอนใจเขา คนที่เคยได้ใจจะเริ่มรู้สึกสูญเสีย คนที่เคยทำผิดจะเริ่มรู้สึกผิด และคนที่เคยมีคุณ จะเริ่มเจ็บปวดเพราะคุณไม่อยากมีเขาอีกแล้ว 7. หยุดอ้อนวอนหยุดอธิบายแล้วหันมาเงียบอย่างมีศักดิ์ศรี ในความสัมพันธ์ที่ถูกทำร้ายจากการนอกใจหรือพฤติกรรมที่ไม่ซื่อสัตย์ หลายคนเลือกที่จะอ้อนวอนขอร้องอธิบายพูดให้เข้าใจพยายามซ่อมแซมความรักที่อีกฝ่ายเป็นคนพัง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงกลับไม่ใช่ความเข้าใจ แต่คือความน่ารำคาญในสายตาเขา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระสูตรหลายตอนว่า ผู้ใดรู้ว่าธรรมไม่ควรกล่าวต่อคนที่ไม่พร้อมฟังผู้นั้นเป็นบัณฑิต แปลอีกอย่างคือเมื่อเราเลือกพูดพูด และพูดทั้งที่คนฟังไม่ต้องการฟัง สิ่งนั้นกลายเป็นความเปลืองพลังของเรา และไม่มีคุณค่าเลย ในเรื่องความรักก็เช่นกัน หากเขาทำไม่ดีเราอธิบายเขาไม่เปลี่ยน เราขอร้องเขาไม่ฟัง เราร้องให้เขากลับเดินหนี สิ่งนั้นแปลว่าเขาไม่ได้เคารพในความรู้สึกเราอีกต่อไป แล้วทำอย่างไรถึงจะกลับมามีพลัง คำตอบคือหยุดพูดแล้วนิ่งให้เขารู้สึกผิดด้วยตัวเอง นี่ไม่ใช่การแก้แค้น แต่มันคือการรักษาศักดิ์ศรีและคืนอำนาจใจให้ตัวเอง ลองคิดตามนี้นะ เมื่อคุณร้องให้เขาไม่สนใจ แต่เมื่อคุณยิ้มเฉยๆแบบไม่พูดอะไรเลย เขาจะเริ่มรู้สึกกลัวในความเงียบมากกว่าการด่าว่าหรืออ้อนวอนด้วยซ้ำ เพราะความเงียบที่มาจากคนที่เคยทุ่มเท มันดังกว่าเสียงใดๆ ทั้งหมด ตัวอย่างจากชีวิตจริง หญิงสาวคนหนึ่งชื่อแก้วคบกับแฟนมา4 ปี ฝ่ายชายเริ่มนอกใจตั้งแต่ปีที่2 แก้วเลือกให้อภัยทุกครั้งด้วยความคิดว่าเขาจะเปลี่ยน แต่ยิ่งให้อภัยเขากลับยิ่งทำผิด แก้วร้องให้พูดดีพูดแรง อ้อนวอน จนวันหนึ่งเธอหยุดพูด ไม่โทรหาไม่ถามไม่ขอคำอธิบาย แฟนของเธอเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เขาเริ่มโทรหาเธอทุกวัน เริ่มกลับบ้านเร็วขึ้น เริ่มถามว่าเรายังรักกันอยู่ไหม เพราะอะไร เพราะความเงียบของเธอทำให้เขาเริ่มรู้สึกสูญเสีย แม้แก้วจะยังไม่ตัดสินใจเลิก แต่การนิ่งอย่างมีพลังของเธอทำให้เขารู้สึกผิดมากกว่าคำพูดนับพัน ตามแนวคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้เราไปบังคับใครให้เปลี่ยน แต่สอนให้เรารู้จักเจริญสติ และรู้ประมาณในความรัก พระองค์ตรัสว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เมื่อเห็นว่าผู้อื่นไม่ฟังธรรมอย่าเสียเวลาสอน นี่คือแก่นที่เรานำมาปรับใช้กับความสัมพันธ์ได้อย่างทรงพลัง เมื่อเขาไม่ฟังไม่เห็นคุณค่า คุณไม่ต้องพูดให้เสียพลัง เพราะคนที่หลอกตัวเองจะไม่มีวันรับฟังความจริงจนกว่าจะเจ็บเอง เคล็ดลับปฏิบัติ ตั้งสติทุกครั้งที่อยากอธิบาย ให้ถามตัวเองว่าเขาฟังหรือยัง ถ้ายังอย่าพูดให้กลับมาสงบใจ ใช้พลังของความเงียบอย่างมีเป้าหมาย เงียบไม่ใช่ประชด แต่เงียบเพื่อให้เขารู้สึกว่าคุณไม่ใช่คนที่ต้องคอยวิ่งตาม ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดในช่วงที่เงียบ ออกไปเจอเพื่อน พัฒนาตัวเอง ใช้เวลาให้ตัวเองมีคุณค่ามากขึ้นจนเขารู้สึกว่าคุณกำลังจะหลุดจากเขาไป สุดท้ายนี้ การเงียบอย่างมีพลังคือสิ่งที่คนมีสติเท่านั้นจะทำได้ เพราะมันยากกว่าการพูด แต่มันมีผลลึกกว่าการอธิบายใดๆ คนที่ทำผิดจะไม่สำนึกจากเสียงของคุณ แต่จะสะเทือนใจจากการที่คุณนิ่งเฉยแบบไม่เหลียวแลอีกต่อไป และถ้าเขารักคุณจริงเขาจะเปลี่ยนโดยไม่ต้องให้คุณขอ แต่ถ้าเขาไม่เปลี่ยนเลยแม้แต่จะหันมอง ให้คุณเงียบต่อไป แล้วเดินออกมาอย่างคนที่รักตัวเองเป็น ทั้งหมดที่คุณฟังมาในวันนี้ ไม่ใช่เพื่อสอนให้คุณโกรธหรือแก้แค้น แต่คือการชวนให้คุณเปลี่ยนพลังความเจ็บปวดให้กลายเป็นพลังศักดิ์ศรี เพราะความสงบที่แท้จริง ไม่ได้แปลว่าเรายอมถูกทำร้าย แต่คือเรากล้าที่จะไม่ตอบโต้ในสิ่งที่ต่ำกว่าคุณค่าของเรา หากใครสักคนไม่รู้จักพอ เลือกมีกิ๊กมีชู้หรือนอกใจคุณ ไม่ใช่เพราะคุณไม่ดีพอ แต่เพราะเขายังไม่โตพอที่จะรักษาคนที่มีค่าจริงไว้ได้ ขอให้คุณจงนิ่งอย่างมีพลัง เงียบอย่างมีธรรมะ และวางตัวอย่างคนที่รักตัวเองมากพอ ที่จะไม่ขอความรักจากคนที่ไม่รู้จักรักตอบ เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่เคยทำผิดจะไม่ได้รู้สึกเสียใจจากเสียงของคุณ แต่เขาจะรู้สึกเจ็บลึก จากความเงียบและความเฉยชาของคุณเอง